ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองฟ้าเลื่อมวิทยา สังกัดเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา101เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ที่หมู่ 13 บ้านหน่อม ตำบลหน่อม อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด มีเนื้อที่ 42 ไร่ เปิดทำการเรียนการสอน 3 ระดับคือ ระดับอนุบาล ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งสิ้น 194 คน ชั้นอนุบาลมีนักเรียน 24 คน ชั้นประถมศึกษามีนักเรียน 84 คน และชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมีนักเรียน 84 คน บริหารงานโดย นางศศิธรสังขศิลา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ข้าราชการครูจำนวน 15 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 18 คน สีประจำโรงเรียน ขาว เขียว อัตลักษณ์ ภาษาอังกฤษเด่น เน้นเทคโนโลยี เป็นคนดีของสังคม เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองฟ้าเลื่อมวิทยา โดยการนำของผู้อำนวยการศศิธรสังขศิลา ได้นำนโยบายมาจัดการศึกษา และได้เตรียมความพร้อมในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีด้วยมาตรการ 667 ลดความเสี่ยงโควิดในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองฟ้าเลื่อมวิทยาขอนำเสนอการนิเทศติดตาม การเปิดภาคเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ 1. ด้านการบริหาร โรงเรียนได้มีการจัดประชุมคณะครูบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำคำสั่งมอบหมายงานรับผิดชอบ เน้นการเรียนรู้อย่างมีความสุข สื่อสารประชาสัมพันธ์ โดยการประชุมผู้ปกครองเพื่อทำความเข้าใจในมาตรการการป้องกันโควิด-19 2. ด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับปฐมวัย โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัยให้เป็นปัจจุบัน โดยยึดหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ครูจัดประสบการณ์ที่เน้นกิจกรรม Active Learning โดยการวางแผน Learning Loss จัดกิจกรรมการแก้ปัญหาภาวะถดถอยการเรียนรู้ การจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ได้แก่ มุมประสบการณ์ต่างๆ และนอกห้องเรียนได้แก่ จุดรับส่งเด็ก สนามเด็กเล่น ที่รับประทานอาหาร น้ำดื่มสะอาด สวมผ้ากันเปื้อนทุกคน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช 2565 ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ได้เตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ให้กับผู้เรียนมีตารางเรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีตารางสอนและจัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียน มีการนิเทศติดตาม และมีการวัดและประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ 3. ด้านสื่อการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมให้บุคลากรจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ คณะครูพัฒนาผลิตสื่อโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย เพิ่มความเข้าใจในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ได้แก่ การจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 โดยใช้สื่อโซเชียลมีเดียและสังคมออนไลน์ การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์เพื่อพัฒนาทักษะทั้ง 4 ด้านของเด็กประถมวัย โรงเรียนบ้านหนองฟ้าเลื่อมวิทยา โดยใช้นิทานประกอบฉาก Puppet Theater 4. ด้านการนิเทศภายใน โรงเรียนได้จัดทำแผนนิเทศการจัดการเรียนการสอน โดยมีคำสั่งแต่งตั้ง คณะกรรมการนิเทศภายใน กำกับติดตามการนิเทศภายในที่ชัดเจน ตามตารางการนิเทศเพื่อสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้น นำไปแก้ไขปรับปรุงพัฒนาต่อไป 5. ด้านอาคารสถานที่มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน เพื่อให้อาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้มีความสะอาด สดชื่น ร่มรื่น สวยงาม เสริมบรรยากาศการเรียนรู้ จัดห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้เป็นระเบียบ โดยยึดหลักการเว้นระยะห่าง Social Distancing มีการตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในทุกอาคาร ให้มีความปลอดภัยและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ตรวจสอบความปลอดภัยของห้องน้ำห้องส้วมให้สะอาดถูกสุขลักษณะ จัดห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้ปลอดภัย เพียงพอ และพร้อมให้บริการนักเรียน 6. ด้านผู้เรียน อุปกรณ์เครื่องเขียนแบบเรียน โรงเรียนมีการดำเนินงานตามปฏิทินจัดซื้อหนังสือเรียน และแนวทางการจัดซื้อหนังสือเรียน ปีงบประมาณ 2565 โดยการประชุมให้คณะกรรมการสถานศึกษามีส่วนร่วม วางแผนเพื่อให้ทันก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ได้รับแบบเรียนหนังสือเรียนครบทุกคนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระ นักเรียนได้รับเครื่องแบบและอุปกรณ์การเรียนตามที่ได้รับจัดสรรครบทุกคน นักเรียนได้รับจัดสรรอาหารกลางวัน และอาหารเสริม นม เพียงพอจากองค์การบริหารส่วนตำบลหน่อม 7 การเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 สถานศึกษาประเมินตนเองผ่านระบบไทย Stop COVID Plus และรายงานผ่านมโควิด ครูบุคลากรและนักเรียนได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ โรงเรียนปฏิบัติตามมาตรการ 667 โดยเคร่งครัด มีการกำหนดจุดคัดกรอง มีการวัดไข้ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากาก ล้างมือ ตรวจหาเชื้อด้วย ATK เมื่อมีอาการหรือเสี่ยง ก่อนเข้าภายในสถานศึกษา มีการกำหนดแผนเผชิญเหตุ เมื่อพบผู้ติดเชื้อหรือพบผู้มีความเสี่ยงสูงในรูปแบบออนไซต์ เพื่อเป็นแนวปฏิบัติภายในโรงเรียน รายงานข้อมูลในระบบทุกวันจันทร์ ในระบบ e-COVID ปรับแผนเผชิญเหตุตามข้อปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขอยู่เสมอ จากข้อมูลข้างต้น โรงเรียนบ้านหนอมฟ้าเลื่อมวิทยา มีความพร้อมในการเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ ตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนพร้อม สถานศึกษาพร้อม ขอขอบคุณค่ะ